สวัสดีครับกลับพบกับ Porjai Rider อีกครั้งนะครับผม ก็สถานการณ์ช่วงนี้นะครับก็เจอโควิด สิบเก้า นะฮะ ก็ดูแลสุขภาพมันด้วยนะครับคุณผู้ชม ก็วันนี้นะครับ อยู่บ้านเครียดครับก็ ออกมาขี่รถเล่นๆนะครับช่วงเย็นนะครับไปอ่างเก็บน้ำดอกกายนะครับจังหวัดระยองนะครับก็ save ปลอดตัวเองมากที่สุดเลยนะครับคือขี่อย่างเดียวครับไม่ได้จอดแวะไหนเลยนะครับขี่รถเล่นจริงๆนะครับ ก็วันนี้ออกมาขี่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยคือรถผมเนี่ยเจอปัญหานะครับคือกรองอากาศเนี่ยมัน ถูกใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วมันก็ ค่อนข้างที่จะมีฝุ่นจับอะไรนะครับเกาะติดแน่นเต็มไปหมดเลยนะ ก็คิดว่าตอนแรกนะครับคิดว่าเนี่ยเราจูนไม่ดีหรือเปล่านะฮะก็เอาไปลองขี่วิ่ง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 จูนดูอยู่หลายครั้งนะครับมันก็ยังคงมีน้ำมันเนี่ยซึมไหลออกมาตรงที่กรองนะครับค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ เลยตัดสินใจถอดไส้กรองออกมานะครับ ทำความสะอาดโดยใช้น้ำยาเฉพาะของมันนะครับในการล้างกรองเนาะ แล้วก็ใส่กลับไปใหม่ ก็เอามาลองขี่ดูครับ ผลปรากฏว่า ใช้แมปจูนอันเดิมนั่นแหละ ขี่ดีขึ้นกว่าเดิมครับคุณผู้ชมรวมถึงกับว่าไอ้คราบน้ำมันนั้นน่ะ ไม่มีให้เห็นเลยนะครับก็ เลยสันนิษฐานได้ว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยการจูนเนี่ยเราจูนมาแล้วเนี่ยมันคงดีของมันอยู่แล้วนะฮะแต่วัสดุอุปกรณ์หรือ ไส้กรองของเราเนี่ย มันสกปรกจนเกินไปนะครับทำให้อากาศที่จะเข้าไปเผาไหม้เนี่ยมันไม่ดีนั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องกรองอากาศนะครับกรองแต่งนะคุณผู้ชมกรองแต่งที่มันเป็นกรองเปลือยนะฮะ คือ จากที่ผมประสบปัญหาเจอมากับตัวเองนะคุณผู้ชม ผมแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะครับควรที่จะถอดล้างกรองเนี่ยทุกๆประมาณ สองพัน ถึง สามพัน กิโลเมตรนะครับคือ ดีที่สุดนะ หรือ ถ้าคุณกำลังจะออกทริปนะฮะคุณเตรียมตัวเลยครับถอดกรองนั้นมาทำความสะอาดล้างให้สะอาดเลยนะครับ แล้วคุณก็ไปออกทริปนะครับอย่างมั่นใจเลย หลังจากออกทริปมาแล้วเนี่ยกลับมาที่บ้านนะฮะ คุณจะล้างรถล้างอะไรก็แล้วแต่คุณควรนำกรองนั้นนะมาถอดล้างอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความ เขาเรียกอะไรอะ ความสะอาดของกรองอะเออเพราะว่าคุณไปทริปแต่ละทีเนี่ยผมเชื่อว่ามันต้องผ่าน สถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นถนนดินถนนดำนะครับ เอากรองมาล้างดีกว่านะเพื่อความสบายใจแล้วก็เพื่อที่จะให้อากาศเนี่ย ถูกดูดเข้าไปเนี่ยสะอาดแล้วก็เผาไหม้ได้อย่างหมดจดนะครับนะ หลังจากที่ผมได้ล้างกรองนะครับของผมไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ผมมีความรู้สึกถึง feeling นะครับในการขับขี่เนี่ยที่มันแตกต่างจากเดิมมากๆเลยคุณผู้ชม อาจจะเป็นเพราะนั่นแหละกรองมันถูกล้างแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ การดูดอากาศเข้าไปเผาไหม้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ smooth แล้วก็ดีมากเลยครับ ใน การ บิดคันเร่งในการเปิดคันเร่งนะครับแล้วก็ในการขี่ในรอบความเร็วสูงๆเนี่ยหรือขี่ในความเร็วสูงๆเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ ไหลลื่นไปอย่างดีเลยนะครับแบบไม่มีอาการสะดุดหรืออาการอะไรให้เห็นเลยนะคุณผู้ชมก็อันนี้มาแนะนำนะครับเรื่องกรอง ควรถอดมาทำความสะอาดมันบ้างนะครับ แต่นะครับสำหรับรถที่ยังคงใช้กรองเดิมอยู่นะคุณผู้ชม กรองเดิมเนี่ยมันมีฝาครอบกันฝุ่นกันอะไรอยู่แล้วมันจะมีรูเล็กๆนะฮะที่เข้าไป นะอันนี้เนี่ยผมก็แนะนำนะครับ ทุกๆการถ่ายน้ำมันเครื่องเนาะในกรณีถ้าเข้าศูนย์อยู่แล้วเนี่ย แน่นอนครับช่างเขาก็จะมีการเช็คของเขาอยู่แล้วนะหรือ เรายังไม่ถึงครบรอบเข้าศูนย์หรือขี่ไปสักประมาณสัก สี่พัน โลนะฮะ เปิดฝาออกมาดูไส้กรองมันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอะไร พวกนี้มัน อาจจะมีคราบน้ำมันไหลย้อนออกมาบ้างนะครับรวมถึงฝุ่นที่เข้าไป ทำให้กรองเราเนี่ย มันไม่สะอาด ส่วนสำหรับกรองเดิมนะครับถ้าจะให้ผมแนะนำนะในกรณีที่ไม่อยากใส่เป็นกรองเปลือย เขาก็จะมีไส้กรองนะครับคือแบรนด์ของ เค แอนด์ เอ็น นะฮะคุณก็ซื้อไส้กรองตัวนั้นเนี่ยมาใส่กับกรองเดิมก็ได้นะคุณผู้ชมมันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการ กรองอากาศดูดอากาศเข้าไปเนี่ยเนาะได้ระดับหนึ่งนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือ มันสามารถถอดมาล้างทำความสะอาดได้นะ ราคาค่อนข้างอาจจะสูงหน่อยแต่ผมเชื่อว่าระยะการใช้งานหรืออายุการใช้งานของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนานอยู่พอสมควรเลยครับ ก็อยู่ๆก็มาพูดถึงเรื่องกรองได้ไงก็ไม่รู้นะฮะนะก็ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะสำหรับเรื่องกรองไม่ว่าจะเป็นกรองแต่งกับกรองเดิมนะฮะ ก็ ควรดูแลรักษามันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามัน เปรียบเสมือนเป็น สิ่งสำคัญหนึ่งนะฮะของรถ Harley Davidson ของเรานะคุณผู้ชมเพราะว่า กรองมันถูก เขาเรียกอะไรอะเอาไว้กรองอากาศที่ดูดเข้าไป เพื่อที่จะทำการเผาไหม้ในห้องเครื่องนะครับเนาะควรที่จะ ให้ได้อากาศที่มันสะอาดมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคุณผู้ชมเนาะ โอเควันนี้ก็ฝากไว้ครับสำหรับเรื่องกรองนะ ก็ไหนๆก็พูดถึงเรื่องกรองแล้วนะครับ ก็ขอพูดถึงเรื่องกล่องจูน Fuelpak หน่อยละกันนะครับ หรือที่ หลายๆคนรู้จักกันนั่นก็คือ FP3 นั่นเองนะฮะ คือมีคำถามเข้ามามากมายเลยครับ กับกับคำถามที่ว่า กล่องจูนเนี่ยควรจะเสียบติดไว้ที่รถ หรือควรจะถอดออกหลังจากจูนเสร็จนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยถามส่วนตัวผมนะครับ ผมเองเนี่ยจูนเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เสียบกล่องจูนนั่นแหละคาไว้ที่รถเลยนะครับ เพียงแต่แค่หาที่เสียบหรือที่ให้มันหลบๆหน่อยนะครับ เก็บให้มันมิดชิดหน่อยเนาะ หรือหาอะไรมาติดหรืออาจจะซื้อตีนตุ๊กแกเนี่ยมาติดเพื่อที่จะไม่ให้มัน เขาเรียกอะไรมันคลอนหรือมันเคลื่อนเขย่าเขย่านะฮะนะ ให้มันอยู่นิ่งๆไว้ ถามว่าเสียบคาไว้ได้ไหม หรือถอดเก็บไว้ ได้ไหม คือมันทำได้ทั้งสองอย่างนะครับ ขึ้นอยู่กับความสะดวกแล้วก็ความสบายใจของผู้ใช้นะครับ เสียบคาไว้ได้นะครับ เพราะอะไรเพื่ออะไรในกรณี เราจะจูนค่าหรือจูนอยู่ไม่เสร็จหรืออะไรเงี้ย เราสามารถเปิดแล้วก็จูนได้ตลอดเวลาเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถดูค่า ค่าเขาเรียกอะไรอะ ค่าข้อมูลต่างๆนะครับ เกี่ยวกับรถเราได้ตลอดเลยนะครับเนาะคือเรียกง่ายคือมันเรียลไทม์นั่นเองนะครับ ส่วนจูนเสร็จแล้วถอดออกเก็บไว้ หรือไม่เสียบคาที่รถอะได้ไหม คือได้ครับคุณผู้ชม จูนเสร็จปุ๊บเราสามารถถอดกล่องออกเก็บไว้ที่บ้านก็ได้นะครับ ค่านั้นมันก็ยังคงอยู่ ก็คือค่าจูนนั้นจูนมันย้ายเข้าไปในกล่องหลักเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราจะทำการปรับแต่งหรือจูนใหม่ เราแค่เสียบกล่องเข้าไปนะครับ ได้เลย สรุปให้เลยแล้วกันนะครับว่าคุณจะเสียบกล่องจูนคาไว้หรือถอดกล่องจูนเก็บไว้ก็ได้ครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ขึ้นอยู่กับความสะดวกแล้วก็ความสบายใจของผู้ใช้รถนั้นๆนะครับนะ เพิ่มเติมแล้วกันนะครับ กล่องจูน Fuelpak หนึ่งกล่องนะครับ สามารถใช้กับรถได้เพียงแค่หนึ่งคันเท่านั้นนะครับ เพราะอะไร เมื่อเราเสียบกล่องจูนเข้ากับตัวรถแล้วนะครับ กล่องจูนมันจะจำค่า วิน number นะครับของรถนั้นๆไว้นะครับ เราไม่สามารถนำกล่องจูนที่จูนเสร็จแล้วเนี่ยไปเสียบกับรถ คันอื่นๆได้นะ ก็ต้องบอกไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็มาถึงอ่างเก็บน้ำดอกกายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็นี้ก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับ การรับชมในคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ